ตอนที่17ไม่ไหวต้องฝืน แม่งเอ้ย มึงจะจับกูมาทำพระแสงอะไรวะ ปล่อยกูสักที ผมที่นอนนิ่งอยู่ท่าเดิม ร้องแหกปากออกมาเป็นพักๆ พอรู้ว่าต่อให้ตะโกนจนทอนซิลอักเสบ ก็คงไม่ได้ออกไปจากที่นี่ง่ายๆ โอ๊ย กูเบื่อละ อยากทำอะไรก็เชิญ จะขังกูไว้ที่นี่ จนกูแก่ตายเลยก็ตามใจ ดีเหมือนกัน กูจะได้ไม่ต้องทำหาอะไร สูบเลือดสูบเนื้อมึงนั่งกินนอนกินมันอยู่ตรงนี้นี่แหละ ทันทีที่ผมพูดจบ ไฟในห้องก็ค่อยๆเฟดจากสีม่วงเป็นสีฟ้า สาเหตุเพราะอะไร บอกเลยว่าผมเองก็ไม่ทราบ แต่ที่จู่ๆมันเปลี่ยนเองกระทันหันแบบเนี้ยทำให้ผมตกใจอยู่ไม่น้อย ใช้สายตาสำรวจไปรอบๆว่ามีคนอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่า แต่ก็ไม่เห็นแม้เงาของสิ่งมีชีวิต ห้องนอนหรือต้นคริสต์มาสวะ เปลี่ยนสีได้ด้วย ถ้ากระพริบปิบๆกูคงคิดว่าศาลพระภูมิ เชี่ย ไม่ทันขาดคำ ไฟในห้องมันกระพริบขึ้นมาจริงๆครับ ไอเมนะไอเม ไม่น่าปากไวใจแจ๋วเลย ไม่เอานะเว้ย จะช้างม้าวัวควายก็มาเหอะ แต่ไม่เอาผี ขอโทษครับ ต่างคนต่างอยู่นะ ผมไม่ใช่เจ้าของห้อง อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย คอยไปฆ่าบีบคอตอนเจ้าของห้องมันหลับอยู่เถอะครับ ผมหลับตาปี พูดพร่ำออกไปราวกับแรปก่อนได้ยินเสียงประตูเปิดเข้ามา ผมกลัวแล้ว ผมจะไม่ปากไวอีกแล้ว ใครก็ได้ช่วยกูด้วย คนเข้ามาใหม่พร้อมถาดอาหารในมือ ยืนพิงขอบประตูยิ้มขำการกระทำของเมธเมธี ไม่นึกว่าเขาจะเป็นคนขวัญอ่อนถึงขนาดนี้ ที่สมัยก่อนยังปากกล้าท้าตีกับผีอยู่เลย มึงคุยกับใครเม ถือเป็นครั้งแรกเลยที่เสียงนิ่งของไอเตราวกับแสงไฟส่องสว่างในชีวิตเมื่อผมลืมตาขึ้นมาเห็นว่ามันเข้ามาในห้องพร้อมของกิน ความกลัวก่อนหน้าก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง แต่ถึงจะหิวมาก ผมก็เก็บอาการเก่งนะบอกก่อนเลย ไข่ตุ๋นผัดผักใส่กุ้ง แล้วอันนี้อะไร แกงจืด โอ้โห สวัสดีครับ ผมเมธเมธีอายุ3 ขวบ ก็เหี้ยแหละ แต่ละอย่างจืดเหมือนหน้ามึงอะหลังจากก้มลงดูอาหาร อารมณ์ของผมก็เปลี่ยนเป็นหงุดหงิด ไอเตมองหน้าผมงงๆ แล้วเดินมาไขกุญแจมือให้ แดกได้ก็แดก มันพูดก่อนจะหันหลังไปนั่งลงบนโซฟาที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก ผมก้มลงมองอาหารอีกครั้ง กลืนน้ำลายลงคอ จะว่าน่ากิน มันก็น่ากินอยู่หรอก แต่แบบถ้าผมยอมกินง่ายๆ มันก็จะดูแสนรู้ไปไง ถ้าไม่ติดว่ากูหิวนะ ว่าแล้วก็ลงมือเลยสิครับ เพราะหิวแหละ รสชาติถึงอร่อยถูกใจ มึงบ้าปะเนี่ย เสียงเรียบนิ่งไร้อารมณ์ของไอเต ดังขึ้นขัดอรรถรสจนผมต้องเงยหน้าขึ้นไปมอง แต่ก็เห็นว่ามันกำลังนั่งหันหลังให้ผมอยู่ท่าเดิม แล้วเมื่อกี้มันคุยกับใครวะ มึงอยู่ในห้องกับกู แต่ไม่คิดจะหนี แถมยังกินอาหารที่กูเอามาให้ทันที โดยไม่คิดว่ากูจะวางยามึงเลยเหรอ และเมื่อมันเริ่มพูดต่อ ผมถึงเข้าใจว่ามันกำลังคุยอยู่กับผมนั่นเอง รีบเคี้ยวข้าวในปากตุยตุยกลืนลงคอก่อนจะตอบมัน มึงนั่นแหละบ้า คนดีที่ไหนนั่งหันหลังคุยกับคนอื่น อีกอย่างนะเว้ย คิดหนีแล้วกูหนีได้ไหม จะให้กูโดดหน้าต่างจากตึกเนี่ยเหรอ ที่สำคัญ กูยอมตายเพราะพิษจากอาหาร ดีกว่าไส้แห้งตาย จำไว้ แล้วกูบอกตอนไหนว่าหมายถึงยาพิษ ไอเตลุกขึ้นหันกลับมาพร้อมรอยยิ้มชั่วๆ ได้ยินอย่างนั้นผมถึงกับตาตั้ง อย่าบอกนะว่ามันใส่ยาปลุกเซ็กให้ผมกิน ไอเต มึงจะทำอะไร มึงอย่านะ มึงอย่าเข้ามานะ กูไม่ใช่ตุ๊กตายางรองรับอารมณ์ของมึง มึงใส่อะไรให้กูกิน ไอ้คนเหี้ย ไอ้ระยำ ถึงผมจะด่ามันยังไง มันก็ไม่ยอมหยุดเท้าที่ก้าวเข้ามาหาผมทีละน้อย เงียนมึงก็โทรเรียกเด็กมึงมาสิวะ เฮ้ย ผมไม่ได้ร้องออกมาเพราะความเจ็บ แต่เพราะตกใจเสียมากกว่า เมื่อจู่ๆไอ้เตก็โยนวัตถุปริศนามาให้ และมือเจ้ากรรมดันยื่นออกไปรับไว้ด้วยนะ คนอย่างกูไม่จำเป็นต้องใช้ของพวกนั้นหรอก รีบกิน กูจะได้ประคบยาให้ มองดูดีๆแล้ว ของที่ว่านั่นก็คือช็อกโกแลตบาร์ 99% ของโปรดของผม มึงรู้ มีอะไรที่กูไม่รู้ด้วยเหรอ อ๋อ อาจจะมี ไอเตยืนจ้องเขม็ง เหมือนมีอะไรติดหน้าผม ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไม แม่งชอบพูดกำกวม สองแง่สามง่าม ให้มาตีความเอาเองอยู่เรื่อย เลยเลือกที่จะไม่สนใจและกินต่อจนเกลี้ยง จากนั้นมันก็เอาลูกประคบมาประคบรอยฟกช้ำตามตัวให้ ตอนแรกผมก็ยื้อแย่งจะทำเองอยู่หรอก แต่มันก็สั่งให้อยู่นิ่งๆ ถ้าไม่อยากถูกจับใส่กุญแจมืออีกรอบ เบาได้เบา เบา ผมกัดฟันกำผ้าปูเตียง เพราะแรงประคบของมันกับแผลด้านหลังที่ผมมองไม่เห็น อดทนหน่อย สมุนไพรสูตรนี้จะช่วยให้แผลมึงหายไว ไม่ทิ้งรอย กูต้องกราบขอบคุณในความกรุณาของมึงไหม ให้ตาย ผมมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย แปลกกว่านั้นคือไอ้เตที่ปฏิบัติแบบนี้มากกว่า ผมเริ่มจะสงสัยแล้วว่ามันเป็นตัวจริงหรือตัวปลอม กราบตักนะเหรอ เออ ตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะแบบเนี้ย มึงต้องการอะไร ผมเอ่ยในขณะที่ไอติมยังคงจดจ่ออยู่ด้านหลัง แต่กลายเป็นว่าคำถามนั้นทำให้มันถอยตัวออกห่างจากผม คำตอบที่ต่อให้ถาม มึงก็คงไม่ตอบ ว่าแล้วมันก็เดินออกจากห้อง ทิ้งผมให้นั่งอ้าปากค้าง กระพริบตาปิบๆ อะไรวะ ไบโพล่าเหรอ โอ้ ผมอยากจะบ้า ไม่ ถ้าอยู่กับมันต่อผมได้บ้าจริงแน่ ไม่สิ ผมจะหนีทำไม ถ้าผมหนีไป มันอาจจะพาตัวเพร์ลมากักขังไว้ที่นี่ก็ได้ ผมจะไม่ยอมไปไหน จนกว่าจะแน่ใจว่าความสัมพันธ์ของมันกับเพร์ลขาดสะบั้นแล้วจริงๆ Special Part เตชิน 20 นาฬิกา ร่างสูงตรวจสอบภายในห้องของเขาที่กำลังแสดงอยู่บนจอมือถือ ดูท่าว่าแมวป่าบ้าพลังบนเตียงจะหมดฤทธิ์แล้ว เพราะตอนนี้เมธเมธีนอนนิ่งอยู่ใต้ผ้าห่ม ไม่ร้องโหวกเวกโวยวายเหมือนตลอดทั้งวันที่ผ่านมา พอดีกับเวลาอาหารเย็น ชายหนุ่มยกถาดอาหารที่ใช้แม่บ้านเตรียมไว้ให้ ตรงไปยังห้องนอนของตน พร้อมยาหลังอาหารอีก 3-4 ชนิด เสียงสัญญาณดังขึ้นทันทีที่เตชินกดนิ้วลงบนจอ ประตูห้องนอนของเขาเป็นชนิดพิเศษ สั่งทำขึ้นมาโดยเฉพาะ เข้าออกผ่านลายนิ้วมือ และรหัสผ่านที่มีเพียงเขาและบอดี้การ์ดคนสนิทเท่านั้นที่รับรู้ ทว่าทั้งที่เสียงประตูเปิดดังขึ้นหลายวินาทีแล้ว กลับไม่มีเสียงตอบสนองจากคนบนเตียง เรื่องนั้นทำให้เตชินนึกสงสัยอยู่เล็กน้อย เขาก้าวยาวๆเข้ามาก่อนจะเห็นว่าอีกฝ่ายนอนนิ่งผิดปกติไปจริงๆ เม ผมรีบวางถาดอาหารลงบนโต๊ะใกล้ๆ แล้วเข้าไปดูอาการของคนบนเตียง และทันทีที่มือสัมผัสโดนตัวมัน ใจผมก็ตกลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม ตัวมันร้อนมาก ร้อนจนผมสงสัยว่าทำไมถึงยังนอนห่มผ้าแบบนี้ ไม่สิ หรือว่า ร่างสูงดึงผ้าห่มออกอย่างร้อนรน ใช้มือขวาจับมือเมธเมธีเอาไว้ ส่วนมือซ้ายอังอยู่กับหน้าผากที่มีเหงื่อเม็ดเล็กซึมออกมา และเมื่อรับรู้ได้ถึงมือเย็นเฉียบของอีกฝ่าย ไฟในใจของเตชินยิ่งถูกสุมมากขึ้นไปอีก เขาไม่รอช้าที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานาบหู เรียกหมอมาที่ห้องกู เดี๋ยวนี้ สิ้นคำสั่งไม่ถึง5 นาที ทีมแพทย์ประจำบ้านเจตเดชาก็ยกโขยงมาถึง3คน พร้อมอุปกรณ์เคลื่อนที่อีกจำนวนหนึ่ง สาเหตุที่ต้องพากันมามากถึงขนาดนี้เพราะบทเรียนจากรอบก่อน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งถูกซักไซ้และต่อว่าอย่างรุนแรง จริงจังเกี่ยวกับอาการของเมธเมธี ครั้งนี้จึงต้องมาด้วยกันให้มากสักหน่อย เพื่อเป็นการยืนยันข้อวินิจฉัยของตนให้กระจ่าง แก่เจ้านายของพวกเขา นายแพทย์ทั้งสามตรวจอาการของคนไข้อย่างละเอียดถี่ถ้วน โดยมีร่างสูงหน้ายักษ์ยืนสังเกตการอยู่ไม่ห่าง ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าอาการของเมธเมธีเป็นเพียงไข้จากพิษบาดแผล กินยาตามปกติที่เคยจ่าย และหมั่นเช็ดตัว ไม่นานอาการก็จะดีขึ้นตามลำดับ ชายหนุ่มจึงวางใจ กึ่งไล่กึ่งเชิญนายแพทย์ทั้งหมดออกจากห้อง ถึงเขาจะรับรู้เรื่องที่เมธเมธีเปลี่ยนไปมาก เช่น ตอนนี้ชายหนุ่มไม่มีอาการหวาดกลัวการพบปะหรือเข้าใกล้หมอแล้ว แต่เพื่อความสบายใจและปลอดภัยไว้ก่อน ชายหนุ่มจึงตัดสินใจจะดูแลอีกฝ่ายเองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการป้อนข้าวป้อนยา เมธเมธีที่สลึมสลือด้วยพิษไข้ คอยวัดอุณหภูมิและเช็ดตัวให้อยู่ตลอดทั้งคืน เช้าวันต่อมา เมธเมธีเปิดเปลือกตาขึ้นมามองสำรวจโดยรอบเชื่องช้าก่อนจะหยุดสายตาลงที่ร่างเจ้าของห้อง เตชินนั่งดูเอกสารบนโต๊ะไม่ใกล้ไม่ไกลจากเตียงที่ตนนอนอยู่มากนัก เขาลอบสังเกตอีกฝ่ายเงียบๆไม่ขยับตัวแม้แต่น้อย ทั้งที่คอยดูแลปฏิบัติเขามาตลอดทั้งคืน สายจนป่านนี้เตชินยังไม่ยอมไปพักผ่อน ที่สำคัญวัวถึกตัวเนี้ยยังนั่งเคลียร์เอกสารได้หน้าตาเฉย หิวแล้วเหรอ ผมรู้ว่าไอเมมันตื่นและแอบมองผมอยู่ เพราะเสียงลมหายใจของมันที่ผิดจังหวะไป ถึงจะไม่รู้ว่ามันใช้สายตาแบบไหนมองผมอยู่ก็เถอะ ถ้าไม่ใช่ไอเชียเตมันผีเข้าหรือไง ก็คงเป็น มันต้องมีแผนการอะไรแน่ๆ พอเดาได้โดยไม่ต้องเงยหน้าไปมองนั่นแหละ เพราะในสายตาของมัน ผมเป็นคนแบบนั้น จะว่าไปผมเองก็ทำให้มันเข้าใจแบบนั้นมาตั้งแต่แรก อยากกินข้าวต้มกุ้งใส่หมูสับขึ้นช่ายเยอะๆ ก่อนที่ผมจะได้คิดไปมากกว่านี้ เสียงแหบนิดๆของไอ้เมที่พูดขึ้น ก็ดึงสติผมกลับคืน พร้อมมุมปากที่เผลอยกขึ้นแวบหนึ่ง มันนี่นะ คงมีแต่เรื่องเห็นแก่กินเนี่ยแหละ ที่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ผมไม่ได้ตอบอะไร เพียงพยักหน้าเข้าใจ และสั่งแม่บ้านให้จัดเตรียมให้ก็เท่านั้น น่าแปลกตรงที่ว่าตลอดเวลาที่อยู่ภายใต้การดูแลของผม ไอเมไม่เอ่ยปากถามอะไรออกมาเลย มันบอกแค่ของที่อยากกิน และทำตามคำสั่งของผมอย่างว่าง่าย ไม่กวนประสาท ไม่โวยวาย ไม่หมายถึงผม ไม่ชอบแบบนี้เลย End Special Part เตชิน เบื่อ ตลอด3วันที่นอนโซมเป็นเสือจับไข้ ผมก็เก็บการกระทำทุกอย่างของไอ้เตไว้ในเซเรบิลัมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ว่าผมยอมจำนนนะ แต่แค่อยู่ในช่วงพักฟื้น รวบรวมข้อมูลก็เท่านั้น คนเราต้องอยู่ให้เป็น ขืนผมปากแจ๋วตอนที่ร่างกายไม่สมประกอบ จะเอาแรงที่ไหนไปสู้มัน แต่สำหรับตอนนี้มันไม่ใช่ เพราะเรี่ยวแรงของผมได้กลับมาเกิน 80% แล้วยังไงล่ะ เมธเมธีคนดีคนเดิม พร้อมยกธงศึกอีกครั้ง เบื่อโว้ย จะให้กูกินกินนอนนอนตัวเป็นขนอยู่เฉยๆ ไม่มีอะไรให้ทำ มันเสียสุขภาพจิตนะ ไอเต กูรู้ว่ามึงได้ยิน กูเบื่อ ถ้ามึงไม่มา กูจะแก้ผ้า ชอบน้องแบบปากแจ๋วแหละ ชอบน้องเวอร์ชันแบบปากไวใจถึงแหละ ไม่ชอบเวอร์ชันเดิม